สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำลายพิณเหมือนข้าวคอยเคียวนะครับผมมีทั้งหมด สิบห้า บรรทัดนะครับเอาไว้ประกอบลายแห่นะครับคือไปแทรกช่วงไหนก็ได้หรือว่าขึ้นหัวเลยก็ได้นะครับผมจะเล่นในคีย์ A minor จังหวะกลองยาวความเร็ว หนึ่งร้อย นะครับเดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับผมเล่นให้ฟังเลยครับ ฟังเลยครับผม ความเร็ว หนึ่งร้อย นะครับ A minor นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูโน้ตกันใกล้ๆเลยครับผมตัดภาพ
โอเค
เริ่มกันเลยนะครับผมเริ่มจากบรรทัดที่หนึ่งครับเล่นให้ฟังก่อนครับโน้ตครับ มีซอนลาโดเรมีมีซอนลาอีกรอบครับมีซอนลาโดเรมีมีซอนลาแค่นี้ครับผมโน้ตนะครับมีตัวแรกนะครับก็คือสายเปล่านะครับสายหนึ่งไม่ต้องกดนะครับถัดไปก็คือซอนสายหนึ่งช่องที่สามตรงนี้ครับจุดๆคือกรอปิกนะครับแล้วก็ลาคือสายหนึ่งช่องที่สี่เสียงปกตินะครับผม ถัดไปอีกก็คือโดนะครับก็เป็นเสียงปกติเหมือนกันเป็นสายสองช่องที่สามตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับผม แล้วก็เลนะครับเป็นสายสองช่องที่สี่ อ่า แค่นั้นครับผมอีกรอบเดียวครับเริ่มครับ มีซอน ลาโด เรมีมีซอนลา โอเคต่อไปบรรทัดที่สองครับผมเริ่มครับ โน้ตครับ ลาโดลาซอนมีเลโดทีโดเรมี อีกรอบครับ ลาโดลาซอนมีเลโดทีโดเรมี โน้ตนะครับผมเพิ่มเข้ามานะครับก็คือโดมีจุดข้างบนนะครับผมก็คือเสียงสูงนะครับเป็นสายหนึ่งช่องที่หก ทีนี้เพิ่มมาอีกตรงวรรคสุดท้ายนะครับก็คือทีมีจุดข้างล่างนะครับผมก็คือ สายสองช่องที่สองตรงนี้ครับผมทีนะครับผม อ่ะเล่นให้ฟังเลยครับ อีกรอบครับ ลาโดลาซอนมีเลโดทีโดเรมี ช่วงนี้จะเร็วนิดนึงนะครับผมเอาใหม่ครับ ลาโดลาซอนมีเลโดทีโดเรมี โอเคต่อไปบรรทัดที่สามครับผมเริ่มครับ โน้ตครับ มีซอนมีเลโดทีโดทีโดเรมี จะเร็วหน่อยนะครับกระชับเพื่อให้ลงห้องจังหวะนะครับผมเอาใหม่นะครับ อีกรอบครับ มีซอนมีเลโดทีโดทีโดเรมี มีซอนมีเลโดทีโดทีโดเรมี โอเคต่อไปบรรทัดที่สี่ครับผมเริ่มครับ โน้ตครับเลโดเลมีซอน อีกรอบครับเลโดเลมีซอน โน้ตชุดเดิมนะครับผม เร็วนิดนึงนะครับต่อไปบรรทัดที่ห้านะครับเพราะว่าไม่มีอะไรยากนะครับโน้ตก็แบบง่ายๆตรงๆนะครับผมเริ่มครับ ฟาซอนลาทีลาซอนฟามีเลมี อีกรอบครับ ฟาซอนลาทีลาซอนฟามีเลมี โน้ตที่เพิ่มเข้ามานะครับผมก็คือฟานะครับผมฟาในที่นี้หมายถึงฟา sharp นะครับคือสายหนึ่งช่องที่สองตรงนี้นะครับฟา sharp นะครับก็คือสูงกว่าฟาครึ่งเสียงนะครับผมฟาจริงๆคือตรงนี้นะครับนี่คือฟาแท้ๆนะครับสายหนึ่งช่องที่หนึ่งแต่ฟา sharp จะอยู่ตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะไม่ใช้เป็นสัญลักษณ์นะครับผมคือให้เข้าใจว่าเป็นฟา sharp นะครับผมถ้าเป็นฟาแท้ๆผมก็จะบอกว่าเป็นฟาแท้ๆนะครับผมประมาณนี้นะครับเอาใหม่ครับ ฟา ซอนลาทีลาซอนฟามีเลมี อีกรอบครับ ฟา ซอนลาทีลาซอนฟามีเลมี โอเคต่อไปบรรทัดที่หกครับ ต้องเร็วหน่อยนะครับมีลามีนะครับช่วงแรกนะครับผมมีลามีซอนลาซอนมีเลมี อีกรอบครับ มีลามีซอนลาซอนมีเลมี โอเค ต่อไปครับผมบรรทัดที่เจ็ดนะครับเริ่มครับ มีซอนลาซอนลาซอนมีเล อีกรอบครับ มีซอนลาซอนลาซอนมีเล การกอปิกนะครับแล้วแต่จังหวะถ้าเร็วมากแล้วแทบจะไม่ได้กอนะครับผมอันนี้คือจังหวะที่เราเล่นจะช้านะครับช้านิดหนึ่งถือว่าช้านะครับความเร็วร้อยนะครับผมเอาใหม่ครับ ก็คือเว้นช่วงนั่นแหละครับคำว่ากอปิกคือเว้นห้องจังหวะนิดนึงประมาณนั้นนะครับผม มีซอนลาซอนลาซอนมีเล อีกรอบครับมีซอนลาซอนลาซอนมีเล โอเคต่อไปบรรทัดที่แปดครับผม มีมีซอนมีเลโด ง่ายๆนะครับผมคือบ่มีเทคนิคอย่างเลยครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไม่มีไม่ค่อยมีสำเนียงพิณนะครับนิดหน่อยนะครับผมเอาใหม่นะครับ มีมีซอนมีเลโด มีก็คือสายเปล่าสายหนึ่งนะครับผม มีมีซอนมีเลโด อ่ะทีนี้เริ่มยากขึ้นมานิดนึงนะครับบรรทัดที่เก้านะครับ เลโดซอนลาทีลาโดโด อีกรอบครับ เลโดซอนลาทีลาโดโด อ่ะมาดูโน้ตนะครับผมเลตัวแรกนะครับก็คือสายสองช่องที่สี่ตรงนี้ครับ ส่วนโดคือสายสองช่องที่สามทีนี้เพิ่มเข้ามานะครับผมก็คือ ซอนมีจุดข้างล่างแล้วก็มีเลขสามกำกับข้างบนก็คือเสียงต่ำสุดของซอนนั่นเองนะครับผมคือสายสามนะครับ สายสามช่องที่สามนะครับ อ่าก็จะเหมือนกันนะครับสายสามกับสายหนึ่งตำแหน่งเดียวกันคือเป็นเสียงเดียวกันนะครับต่างกันแค่โทนโทนสูงกับโทนต่ำซอนเหมือนกันนะครับซอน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 นะครับผมอ่ะ โอเค เอาใหม่นะครับผมบรรทัดที่เก้านะครับ เลโดซอนลาทีลาโด โด อ่ะโน้ตเพิ่มเข้ามาอีกตัวนะครับก็คือลามีจุดข้างล่างนะครับเป็นสายเปล่าของสายสอง ทีนี้ทีก็เหมือนเดิมนะครับก็คือสายสองช่องที่สองตัวนี้ครับทีนะครับ อ่ะโอเคทีนี้ในวงเล็บนะครับทีโด ในวงเล็บแล้วก็มีเส้นควบแบบนี้นะครับคือดีดควบดีดทีแล้วตบมาโดนะครับดีดแค่ครั้งเดียวนะครับแก๊กเดียวนะครับติ้งเดียวนะครับผมแบบนี้นะครับ โดนะครับผมสังเกตนะครับดีดครั้งเดียวนะครับดีดลงครั้งเดียวนะครับดีดที แล้วก็ตบโดให้มีเสียงแค่นั้นเองนะครับผมโด โดนะครับผม โดก็คือทีโดโดนะครับผมทีโดทีโดนะครับผมอ่ะเอาใหม่นะครับบรรทัดที่เก้าครับผม เลโดซอนลาทีลาโด โด อีกรอบครับเลโดซอนลาทีลาโด โด อีกรอบครับเลโดซอนลาทีลาโด โด โอเคต่อไปบรรทัดที่สิบครับผมเริ่มครับ เลโดทีเลโด โด โด เทคนิคเดิมนะครับผมเหมือนกันนะครับกับบรรทัดที่เก้าตรงโดโดนะครับผมอ่ะโน้ตครับ เลโดทีเลโด โด โด อีกรอบครับ เลโดทีเลโด โด โด โดโดโดสามครั้งนะครับผมเอาใหม่นะครับเลโดทีเลโด โด โด คือมันจะลงจังหวะพอดีนะครับผมคือลงห้องส่งไปพอดีประมาณนั้นนะครับผมเล่นเล่นไปแล้วเดี๋ยวจะรู้เองนะครับเล่นให้คล่องนะครับผม อีกรอบหนึ่งครับ เลโดทีเลโด โด โด โอเคต่อไปสิบเอ็ดครับ โดเรมีเลโดโดเรมีเลโดทีลาซอนลา โน้ตครับ โดเรมีเลโดโดเรมีเลโดทีลาซอนลา สังเกตนะครับโดเลนะครับมีเส้นควบข้างบนก็คือดีดโดนะครับสายสองช่องที่สามตบมาที่เลสายสองช่องที่สี่ตรงนี้นะครับผมก็คือดีดโดครั้งเดียวนะครับผมเลไม่ต้องดีดแบบนี้นะครับ โดเลแบบนี้นะครับออกเสียงเป็นโดเล โดเล โดเลนะครับผม แบบนี้นะครับ โดเลโดเลโดเลนะครับผมโอเค เอาใหม่ครับสิบเอ็ดครับ โดเรมีเลโดโดเรมีเลโดทีลาซอนลา อีกรอบครับโดเรมีเลโดโดเรมีเลโดทีลาซอนลา โอเคต่อไปสิบสองครับผม ทีลาซอนซอนซอนลาโดแค่นี้ครับผม โน้ตนะครับทีตัวแรกนะครับสายสองช่องที่สองนะครับทีลาซอนซอนซอนลาโดแค่นี้ครับตรงๆนะครับ ที ลาก็คือสายเปล่าสายสองลาซอนซอนซอนลาโด อีกรอบครับทีลาซอนซอนซอนลาโด เอาไหมครับทีลาซอนซอนซอนลาโด ทีลาซอนซอนซอนลาโดโอเค ต่อไปสิบสามครับผมโดเรมีเหมือนเดิมนะครับดีดควบนะครับ โดเรมีเลโดทีลาซอนลา แค่นี้ครับผมอีกรอบครับ โดเรมีเลโดทีลาซอนลา อีกรอบครับ โอเคต่อไปสิบสี่ครับผมเริ่มครับ โน้ตครับ มีมีมีเลมีซอนลาซอนมีซอนลา มีนะครับก็คือสายเปล่าสายหนึ่งนะครับดีดสามครั้งนะครับผม ลงขึ้นลงนะครับมีมีมีนะครับผม มีมีมีเลมีซอนลาซอนมีซอนลา อีกรอบครับ มีมีมีเลมีซอนลาซอนมีซอนลา โอเคทีนี้หลังจากจบสิบสี่นะครับผมก็ไปเล่นซ้ำหนึ่งถึงสิบสามอีกรอบนะครับผมแล้วก็มาต่อท่อนจบท่อนส่งนะครับแบบนี้นะครับสิบห้านะครับ มีโดลาโดเรมีลามีซอนเรโดลาซอนลาแค่นี้ครับผมอีกรอบครับ มีโดลาโดเรมีลามีซอนเรโดลาซอนลา ทีนี้เราก็จะไปต่อลำเพลินต่อลายอะไรทั่วไปได้หมดนะครับผมประมาณนี้นะครับสิบห้านะครับมีโดลาโดเรมีลามีซอนเรโดลาซอนลาเลโดลาซอนลาโดเรมีเลโดลาซอนลาเลโดลาซอนลาโดเรมีเลโดลาซอนลา ประมาณนั้นนะครับผมเอาไปต่อกันเองนะครับตรงนี้นะครับผมเลโด ลาซอนลาโดเรมีเลโดลาซอนลาเลโดลาซอนลาโดเรมีเลโดลาซอนลามีโดลาโดเรมีลามีซอนเลโดลาซอน ลา ประมาณนี้นะครับผมก็ช่วงท้ายนี้ก็คือเคยสอนไปแล้วนะครับผมอยู่ในลายลำเพลินนะครับผม อ่ะโอเคตัดภาพครับ โอเคนะครับผมก็จบไปนะครับทั้งหมดสิบห้าบรรทัดก็ไปฝึกกันได้เลยนะครับผมจะเพิ่มความเร็วก็ได้นะครับอันนี้ความเร็วแค่ร้อยนะครับอย่างเวลาผมเล่นอยู่ในอ่าลายลำซิ่งแห่อ้อมบ้านนะครับที่ที่สอนไปสักประมาณ สองสาม อาทิตย์แล้วนะครับผมนั่นก็จะใช้ความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ